สวัสดีครับ วันนี้รายการ Alive มีอะไรใน SCGP รายการที่จะพาคุณไปอัปเดต ซอกแซกคาบข่าว ติดตามเรื่องราวดีๆในรั้ว SCGP กันนะครับ ส่วนวันนี้มีอะไรมาอัปเดตนั้น ตามผมกันมาเลยครับ และนี่เลยผมพากันมาที่ไบเทคบางนานะครับ เพราะเขาแจกรางวัลกันที่นี่นะครับ และ SCGP เราก็ไม่เคยพลาดเลยสักปีนะครับ กับเวทีการประกวดออกแบบบรรจุภัณฑ์ระดับประเทศนะครับ กับ Thai Star Packaging Award สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาในหัวข้อ Good Together บรรจุภัณฑ์สร้างสรรค์สังคมดีนะครับ และปีนี้นะครับแน่นอน SCGP เราก็คว้ารางวัลมา สาม ผลงานติดเลยนะครับ เอามาโชว์กันเห็นจะตรงนี้เลยนะครับ และนี่เลยนะครับกับผลงานแรกสิงห์ปาร์ค Gift Set นะครับเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจในการออกแบบให้เห็นถึงความสวยงามของสิ่งแวดล้อมนะครับ และผลิตจากกระดาษลูกฟูกที่ย่อยสลายได้ง่ายโดยธรรมชาตินะครับ ใช้หมึกพิมพ์ที่ผลิตจากถั่วเหลืองนะครับ โอ้โห รักธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆไปเลยครับอ่ามากันกับผลงานที่สองนะครับ กับกล่องส้มตรุษจีนนะครับ ลายผ้ามงคล ดูจากลวดลายการออกแบบงานพิมพ์ด้านหน้าเนี่ย ก็รู้เลยนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากชุดกี่เพ้านั่นเองนะครับ โดยเขาบอกว่าลวดลายเนี่ยคล้ายกับผ้าปักดิ้นทองนะครับ โดยจะมีดอกโบตันนะครับที่สื่อถึงโชคลาภมั่งคั่งและร่ำรวยนะครับ และนกกระเรียนนะครับก็หมายความถึงสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ผลงานที่สามนะครับกับชุดปิกนิกอิ่มท้องอุ่นใจใช้เฟสนะครับ ถ่ายทอดลวดลายความเป็นไทยบนกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ และหูหิ้ว ขึ้นรูปด้วยเส้นเทปกระดาษ paper band นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่เหลือใช้ในกระบวนการผลิตของ SCGP นั่นเองนะครับ แถมช่างตอบโจทย์กับ อี เอส จี มาก ๆ เลยนะครับ และก็ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับ สาม ผลงานของเหล่าดีไซเนอร์ SCGP กันด้วยนะครับ ที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะครับ ด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทั้งโดดเด่นแตกต่างนะครับ อีกทั้งยังตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคอีกด้วยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องตบมือกันไปเลยนะครับ รู้อะไรไหมเอ่ยอ่าถ้ายังไม่รู้นะครับ รู้ไว้นะครับว่า SCGP เราเนี่ยจับมือกับ Robinhood แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ผ่าน Robinhood Mart นะครับ โดยเขาจะแจกโค้ดส่วนลดเนี่ยตลอดทั้งปีเลยนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะสั่งกระดาษถ่ายเอกสารคุณภาพพรีเมียม Idea by SCGP ก็สามารถกดสั่งผ่าน Robinhood Mart ได้เลยนะครับ เพียงแค่กดสั่ง นั่งรอชิวๆได้โค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยยังได้ร่วมกิจกรรมทางการตลาดดีๆของทางไอเดียด้วยนะครับอาทิไอเดียดีๆมีโชคทุกรีมนะครับซึ่งเพียงแค่สะสมเปลือกห่อกระดาษถ่ายเอกสารนะครับก็สามารถมาแลกรับเป็นของรางวัลได้เลยนะครับ และก็มาถึงช่วงของดีของใหม่ใช้แล้วหรือยังนะครับบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยผมต้องขอเรียนเชิญพริตตี้สาวสวยนะครับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสินค้า All My by SCGP นะครับส่วนเขาจะเป็นใครนั้นสวยแค่ไหน ไปพบกับเขากันเลยนะครับ
ใหม่ล่าสุด Ultramind Foaming Hand Wash โฟมล้างมือสูตรอ่อนโยน ที่จะมาเปลี่ยนการล้างมือที่แสนธรรมดาให้เป็นเรื่องที่น่าสนุก อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าน่าสนุกและว้าวยังไง นี่เลย โฟมสามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อล้างมือครบ สามสิบ วินาที จากสีฟ้ากลายเป็นสีขาว ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ผ่านการทดสอบการแพ้และการระคายเคือง Hypoallergenic Test ซึ่งเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยสำหรับสินค้าชนิดนี้ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ตามมาตรฐาน Dermscan Asia และปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว นอกจากมือสะอาดแล้วยังบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วย Aquacela นวัตกรรมพิเศษจาก SCGP รับประกันเลยนะคะว่า Ultramind Foaming Hand Wash สินค้าใหม่ของ All My by SCGP สนุก ปลอดภัย มั่นใจทุกสัมผัสค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้า All My ได้ง่ายๆ หลากหลายช่องทาง ตามนี้เลยนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปาพิตตี้สาวสวยของเราจาก All My by SCGP กันนะครับ และอย่าลืมเข้าไปลองสินค้าของเรานะครับเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามช่องเพจ Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับ อี พี นี้ผมว่าก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับวันนี้ยิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วน อี พี หน้ามีอะไรมาอัปเดตนั้น อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องของเรากันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย